โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยนะครับผม โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผม map ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ map ที่เอาตัวรอดจากระเบิดนิวเคลียร์นะครับผม โดยที่เราจะเก็บของไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เอาให้ได้มากที่สุดนะครับผม เราเอาจะกับเพื่อนๆนะครับผมในการที่จะเก็บของอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็เอาลงไปในใต้ดินนะฮะ แล้วก็เอาตัวรอดกัน อยู่ได้มากสุดกี่วัน แล้วก็ไปลองดูกันนะครับผม จะสนุกแค่ไหนหรือจะเป็นยังไง ผมจะอยู่ได้กี่วันหรืออะไรก็ลองไปดูได้เลยครับผม Let's go
แล้วก็ส่งลงไอ้นั่นใส่ไว้
แล้วใครเป็นคนเก็บของ
อ๋อก็เหมือน Sixty Second เหมือนเดิม
อืม ทุกคนเลยทุกคนเลยทุกคนต้องรีบวิ่งไปเก็บของกันอ่ะ
แต่ซิกี้เฮสเกิลมันอะไรมันเปิดแค่คนเดียวไหมอะ
อันนี้แบบห้าคนเราก็ลุมไปเอาของแล้วก็โยนใส่แล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปด้วยนะเดี๋ยวยืนเดี๋ยวเหมือนเพื่อนผมยืนอยู่ข้างหน้าแล้วโดนนิวเคลียร์ลงเลยอะ
กูเน้นแต่การพนันแล้วกัน
ตายเลยอะ อืม
มีเนื้อเรื่อง
skip
มันแค่ดูทีวี skip เลย skip เลยในเรื่องไม่ได้มีอะไรหรอก
เออกู skip ละ
รอกด
It's high noon
กูรู้แล้วใครไม่กด skip
ใครวะ
มา alert ละ
ไอ้ยง
alert ละ
มี
We interrupt this program. This is a national emergency.
โอ้ เสียงภาคสุดเฟี้ยวฟ้าว
Instructions will follow.
เฮ้ย
เกลียดหน้าตัวละคร
ไอ้มันแต่งตัวอะไรวะเนี่ย
กูกดภาพนี้เป็นภาพปกแล้วเมื่อกี้กูได้ภาพปกแล้ว ชุลมุน
โอ้ย
กูลุกก่อน
ไปไปไปเอาของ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 
ของ
ดีก็ดีก็ดี
ดีก็ดี
เรามาใส่ในไอ้ตรง mark อะ
เออ
โยนลงไป เห็นใช่ปะเห็นใช่ปะ
เฮ้ยมันกดไม่ได้วะเนี้ยไอสัตว์
เวลาบอกตรงไหนมีเวลาบอกไหมมี
ด้านขวา
ขวาบนขวา
เวลาบอก
ด้านขวาด้านขวาขวา
บนขวาบน
ขวาขวาบนขวาบน
อ๋อขวาบนขวาบนขวาบน
ไอ้เหี้ยกูติดประตูกูติดประตู
ช่วยกูด้วยตีประตูช่วยกูด้วยตีประตู ช่วยกูด้วยตีประตู
เหี้ย คุย
เฮ้ยเฮ้ยติดประตูติดประตู
ปิดประตูไปไหนไม่ได้
กลัวปากกามาแล้ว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 
ไปไหนไม่ได้ตีประตู
ไหนไอ้อยู่ไหน
อยู่ข้างตู้เย็นอยู่ข้างตู้เย็นปิดประตูไปไหนไม่ได้
อยู่ไหนนะ ตู้เย็นอยู่ไหน
ข้างตู้เย็น
ไอ้เหี้ยบล็อก
ตู้เย็นอยู่ไหนวะ
ปิดประตู
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ประตูอ่ะปิดเร็ว
ไม่ได้
ตู้เย็นอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันติดบั๊ก มันติดบั๊ก
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนเนี่ยนี่เหรอ
ปิดประตู
เอ้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วนะ
เร็วเร็วไอ้เหี้ยเร็ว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 
กูไปแล้วนะ
เข้ามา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 
ไปไปไป
กูไปแล้วปิดประตูด้วยไอ้เหี้ย
เข้ามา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 
ประตู
ไอ้เหี้ยคนหนึ่งตายไปแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยกระเด็นไป
ไอ้เหี้ยมันตายแล้ว
เริ่มใหม่ป่ะเริ่มใหม่ป่ะเริ่มใหม่ป่ะ
ไอ้เหี้ย
เริ่มไหมเริ่มใหม่ดีกว่าไหม
มันติดได้ไงวะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ fail fail fail
ไอ้เหี้ย
อย่างเหี้ยเลย
พูด แล้วเมื่อกี้กูก็ติด เมื่อกี้ใครไม่รู้เดินชนกูกูติดประตูเนี่ย
เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ออกออกออก
ไอสัตว์เอ้ย
อย่างเอ๋ย
แล้วเมื่อกี้กูเก็บของโคตรเยอะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ออกใช่ไหมออกใช่ไหม
ออกไงกด reset ตัวปะ
ออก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 
กดออกไปเลยกดออก
รีบออกไปเลยรีบออกไปเลยรีบออกไปเลย
กดออกมาเลยกดออกมาเลย
กดออกนะ
อย่าง
ของแล้ว
รอมาก่อนรอ
ลุก ลุกลุก
กูได้สบู่มาแล้วเว้ย
โอ้ขวานเมื่อกี้ไปสี่ช่องเลย
ตานี้กูจะเก็บแต่สบู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตีประตู
กูไม่เอาแล้วกูไม่อยู่ใกล้ประตูแล้วกูบอกเลย เดี๋ยวกูเก็บซุป
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเอาแผนที่ก่อนขึ้นไปเอาแผนที่
เมื่อกี้กูได้แผนตาที่แล้วนี่หว่า กูเทปกาวมานะกูเอาเทปกาวมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณรักขึ้นไปเอากระเป๋าให้หน่อยได้ป่ะ
กูมีเทปกาวนะตอนนี้กูมีเทปกาวแล้วนะ
บอกเลยว่า
ชั้นบนสักอันหนึ่ง
กาวดักหนูกาวดักหนูกูเอากาวดักหนูมาด้วยนะ
เข้าห้องน้ำมา
กูไม่อยู่ใกล้ประตูแล้ว
ชั้นบนโล่งชั้นบนโล่งไม่มีชั้นบน
น้ำโกน้ำวิทยุ วิทยุเก็บไม่ได้ว่ะมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ยกลับลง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 
เฮ้ยกระเป๋าพยาบาลห้องนี้หน่อยก็แบบลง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 มาที่ประตู
เหี้ยลงเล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 ย
มาที่ประตูมาที่ประตูมาที่ประตู
เอาเข้าประตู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 เร็ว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 
เร็วปิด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  ปิดไหม
ไม่มันจะปิดเองมันจะปิดเอง
เอาปิดเองนะปิดเองนะโอเค
เกือบลืมไฟฉาย
เหี้ยอะไรวะนะทำไมสภาพตัวกูเป็นงั้นอะ แล้วใครมันพิมพ์อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย เหมือนไอ้นั่นอะเหมือนเข้าไปเล่นกับ พวกแบบพวกคนอื่นอะแล้วมันพิมพ์อย่างเงี้ยในแชทอะ
next next เจ เรามีตอนนี้
โอ้อาหารมีเยอะอยู่
มีขวาน มีเอ้ยใครเก็บกระเป๋ามาโชคดีจังวะ
ไม่รู้เลยอะ
ฮะ
เอ้ยมีแต่อาหารเอาน้ำมีโอเค
กูเป็นคนหยิบอาหารมาเยอะมากเลยกูบอกได้
น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่
มึงดูดิเห็นไหม
โอเค
อันนี้เป็ดผมเก็บมาเอง
แล้วมึงเห็นสบู่ป่ะสบู่กูเป็นคนเก็บมาเว้ย
อ่ะเดี๋ยวมันจะ
อ๋อยังไม่มีอะไร
คนเรานะมัน
สบู่อยู่นี่สบู่อยู่นี่
กูเป็นคนเก็บมาสบู่อะใช่ใช่สบู่กูเองทั้งนั้นแหละกูอะ
สบู่อยู่นี่
โอเคไม่มีอะไรนี่คือทำอะไรต่อ
ก็
นอนนอนนอน
มันจะมีให้ทำอะไรหลายอย่างเลยในอย่างเช่นในคอมก็จะมีอ่านเมลอ่านอะไรอย่างนี้
เอางี้เปิดคอมไลฟ์สดดิ
มีอ่านเมล
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เบวัน อ๋อดูกล้องได้
เฮ้ยกูจะดู
เราสามารถ
โหนกระแส
ดูกล้องใช่ เราสามารถดูช่องแอร์ได้นะเพราะช่องแอร์จะมีคนมี
ดู อยากดูโหนกระแส
หนูมีอะไรโผล่มา
อยากดูโหนกระแส
อืม
มีโหนกระแสไหมเฮ้ยไฟดับ
โอ้ย
ไม่มันอันนี้นี่เฉย อันเนี้ยกล้องมันจะให้ดูว่าข้างบนอ่ะมันจะมีคนมาอยู่ แบบพวก
แล้วตรงช่องแอร์ดูด้วยนะช่องแอร์มันจะมีใบพัดเนี่ย
ค้างคาว
เมื่อกี้กูลองกดดูแล้ว
ใช่ มันจะมีพวกหนูพวกแมลงสาบอะไรอย่างงี้
เอากาวดักหนูไปวาง ได้ไหม
อ่ะ เนี่ย
มันต้องไปกด
เดสองอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวละ
ที่ตรงนั้นเนาะ
โอ
อันเนี้ย้
หิวน้ำหิวน้ำ
ดู
อ่ะเราเนี่ยตอนเนี้ยเราสามารถออกไปข้างนอกได้นะ
อ้าวเฮ้ย <laughs>
อันเนี้ยเราสามารถเราคุยกันว่าเนี่ยดีกันไหม
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยส่งไปไหมส่งไปไหมส่งไปไหม
ทำไมเป็นกูอ่ะ กูอุตส่าห์เก็บสบู่มานะ
เฮ้ย
เอาไงครับเอาไงครับจะเอาคนนี้ออกไปไหม
มันใช้ลง ฮะ
จะเอาไหมจะเอาออกไปไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา reject
แทนเมาส์แท็บยังไม่ใช้ยังไม่ต้องใช้นี่เดี๋ยวไปออกไปข้างนอกกัน
เปิดวิทยุเปิดวิทยุ
เอ้ยมันมีที่เพิ่มว่ะคุณ
หิวน้ำ
เปิดวิทยุ
ให้ไป police station ไหมไปหาของไปหาพวกอาวุธมา
กันเยอะ
เอ้ยทำไมชักโครกมาอยู่ตรงเนี้ย
หิวน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเมื่อกี้ใครกดออดอ่ะ
กิบดีป่ะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย random event
ทำไมมี Skibidi Toilet อยู่ตรงเนี้ย
อ่า
random โชว์
ผมนบนะผมไม่เอา
พี่ก็ no
มา
ชักโครกเหี้ยอะไรมันมาเปิดฝาอย่างงี้สัตว์
ใคร เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไปเคาะวะ
ใครเคาะอะไรวะ
ไอ้ถามก่อน
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฝ้าพังฝ้าพัง
อ๋อ
ฝ้าพัง
อยู่ตรงไหนตรงไหน
ฝ้าพังเหรอ
เนี่ยข้างบนหัวผมกำลังซ่อมอยู่
ซ่อมไง
โอ้เย่เย่เย่
กด E แล้วมันจะมีไอเนี่ยเป็นมินิเกมให้เล่น
อ๋อตรงคอ
อ๋อ
อ๋อข้างบน
ครับ อ่า
ทำอยู่ใช่ไหม
ตรงนี้มีหนูนะ ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
ทำอยู่ทำต่อปะ
โอ้วันที่สาม
โอเค
วันที่3ผ่านไปเร็วยังโกหก
ไปไป ต่อ
เฮ้ยเราไม่กินอะไรเหรอกินน้ำ
เดี๋ยว
น้ำ
ไม่ดูค่า status กัน
เดี๋ยวเราต้องแบ่งคนไป
มาดูตรงไหนค่า status เนี่ย
โอ้โหอยู่นี่ตรง
อ๋อตรง dashboard
บิลบอร์ดเนี่ย
เฮ้ยกินน้ำกูหิวน้ำกูหิวน้ำ
เนี่ย กินน้ำหิวน้ำหมดทุกคนเลยหิวน้ำหิวข้าว
drink ก่อน drink water drink water
อ่าซึ่งการดิ้งมันก็จะมีให้แบบว่าโหวตเอ้ยมีหนู
อ้าวนี่ จะไปไหม
เดี๋ยวโหวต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 อันนี้ให้หน่อยโหวตอันนี้ให้หน่อย
กดให้กูกินหน่อยดิ
ปิดอ่ะ
ปิดท่อเพราะว่ามันมีหนูอยู่ในนี้
บดให้กินด้วยบดให้กินน้ำวุ่นวายจังเว้ย
เออไปกินด้วย กูหิวน้ำเฮีย
อ่ะเดี๋ยว
หิวน้ำเฮียหิวน้ำเฮีย
เอ้ยเอ้ยหนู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 
เฮ้ยเฮ้ยหนูไอ้เฮียหนูตัวเบ้อเร่อเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยหนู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 
ไม่กดโหวตกันวะไม่โหวตให้โหวตกันวะ
กดไปแล้วกดไปแล้ว
แล้ว
เออไม่กดกดดิกดดิกดเนี่ย
รู้แล้วใครไม่กด
มาเดี๋ยว
ขอดื่มน้ำหน่อยขอดื่มน้ำหน่อย
ใครจะ
ไม่กดเว้ย
เราจะออกไปข้างนอกกัน
เอ้ยไปอ่ะ
ผมโหวตไปออกไปข้างนอก
ใครจะไปใครไป
จะไป ไปมี
อ่ะกูจอยกูจอยอ่ะกูจอยอ่ะกูจอยเอา
ไปกันหมดเลยก็ได้ ไปกันหมดเลยก็ได้ไปกันหมดเลยก็ได้ไปเอาอาวุธก่อนอาวุธ
เออไปหมดนี่แหละ ตายก็ตายหมดนี่
ไปหมดเลยเหรอ
อาวุธอาวุธ ได้ได้ได้
ตายก็ตายหมด
เอาอาวุธก่อนตรงเนี้ย
อาวุธตรงไหน
ตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้
กูไปมือเปล่าเลยได้ปะล่ะ กูเอาไม้เบสบอลไปนะ
อ่าพร้อมยังพร้อมยังอาวุธกันยัง
ไปดิไปดิ
Let's go
ไปทางไหนนะ ออกไปข้างบนนะ ใช่ไหม ยังไงเนี่ย
ได้เหรอ
กด E เหรอ
รอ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 มัน
ยังไงอ่ะ
cooldown รอมัน cooldown
อ๋อเรามาคูดาวไอ้เหี้ยกูนึกว่าไปได้เลยไอ้เหี้ย
ไม่กินโอ้น้ำแต่
เอาไม่กินไม่กิน เอากินก็ได้เอา
ลดไปเยอะมาก
เอากิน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 
จะรอลดเยอะกว่านี้ค่อยกินอ่ะ
กูโหวตแล้วเนี่ยกูให้โหวตแล้วเนี่ย กูจะกินแล้วเนี่ย
เฮ้ยกำลังแก้ไวรัสเลย
โอ้โห
อันนี้เป็นสถานีตำรวจนี่ก็จะมี พวกคนสติไม่ดี
เฮ้ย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  โอ้โห
มันจะมีพวกคนสติไม่ดีอยู่ คนสติไม่ดี
เฮ้ยกูตายกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กูตาย
ตายเหรอ
เฮ้ยโอมมันตามหลังโอมตามหลัง
แล้วหยิบของอะไรยังไง
เฮ้ย ในนั้นมี first aid
ข้างในมีของข้างในมีของ
เดี๋ยวกูหยิบของก่อนกูหยิบของก่อน
มี
โอ้อ๋อตกใจเฮียเห็นตีนึกว่ามีมอน
มันอยู่เวลาได้เท่าไหร่เนี่ย มันจะพาเรากลับมันจะพาเรากลับเองใช่ไหม
ตลอดเลย ตลอดตลอดตลอดจนกว่าจะออก
ไม่มีของเลย
อืม
เราต้องออกไปเอง
อ๋อมี
เฮ้ย
ออกเอง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ได้
โอ้เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรปะน่ะ อ๋อมีเกมงี้มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยจะทำยังไงเนี่ย
ตีมันได้ปะวะ
ตีได้ตีได้ดิ
ตีได้ไหม
ได้ได้ตีได้แต่ไม่เห็นเลือดมันหรอ
เฮ้ยถ้าไม่เห็นเรือจะตีไม่เห็นเรือจะตีเลย
ไม่เลือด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 ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดเลือดมาครึ่งหลอด
ตายละตายละเออ
เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะนาเมื่อกี้นี้
โอ้ตกใจหมดเลยเหี้ย มีอนาคอนด้าด้วยเหี้ย
หน้ามันเหมือนอนาคอนดา
เอา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว ช่วยตำรวจ
จะช่วยไหม
จะช่วยเหรอ
ช่วยไหมกูกดช่วยไปแล้ว
จะช่วยไหม
ต้องช่วยเขาเปล่า
ช่วยไหม
เผื่อเขาให้อะไรแล้วเปล่า
ช่วยก็ช่วยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โย
ช่วยดิช่วยดิ
ไม่แล้วกันไม่ไว้ใจ
จะตายแล้ววะ
กูก็เหมือนกัน
ถ้าใกล้ตายแล้วก็ถอยออกมาเลย
ไม่ช่วยแล้วไปดีกว่า
ตายแล้วอ่ะ ไม่ช่วยไม่ไว้ใจ
ไอ้มึงอยู่งั้นไปเลยควาย
เฮ้ยมีแบตเตอรี่บล็อกนี้ได้ละ
เอาดิเอาดิเอาดิ แล้วเราจะตายกันแล้วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมอนมอน
เฮ้ยเฮ้ย เออตายไม่มีชุบนะไม่มีชุบนะ
เออ
เฮ้ย
เกมเนี้ย
เรากลับกันไหมเรากลับกันไหมเรากลับกันไหม
กลับก่อนไหมกลับก่อนไหมกลับก่อนไหม กลับก่อนไหม
กลับละกลับละ
กลับทางไหนกลับทางไหน
กลับละกลับ ไงไง
ไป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 
กลับก่อนไหมเนกลับก่อนไหม
ได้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 
กลับดีกว่ากลับดีกว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แต่ก่อนอ่ะ map นี้มันจะมีแค่ map เดียว อันนี้มันมีให้
สภาพทุกคนตอนนี้ไม่ไหวแล้วเรากลับกันดีกว่า
กลับกันก่อนกลับกันก่อน
เอ้ยมี ขยะเต็มห้องเลย
โอ้
ขอฮิวก่อนแล้วกัน
เรามาฮิวกันก่อน
กดกดกดเออ กลับมาฮิว
อย่า first aid first aid
กดวนฮิวให้ผม หน่อย บอลบอลบอลฮิวให้ผมหน่อยบอลฮิว
ไอฮิวให้ไอฮิวให้ไอฮิว
เอาฮิว
เล่นโลกันทุกคนเลย
ขยะเต็มเลย
เก็บเก็บเก็บ
อ่ะส่งไปละอันนี้ส่งผมไปละ
เอ้า ใครได้ฮิวแล้วบ้าง ไอไม่ได้ฮิวเลย
ไม่ได้ฮิวเหรอ
กูกดไปแล้วกูกดไปแล้ว
กดแล้วเนี่ย กดยอมรับอยู่เนี่ย
กูเก็บขยะอยู่นะแป๊บนึงนะ
กดให้อยู่เนี่ยกดให้อยู่เนี่ย เอาฮิวทุกคนเลยเหรอ
อยู่ทุกคนเลยมั้ง กูยังไม่ได้กดฮิวเลย
เนี่ยเออ แล้วก็ในคอมอ่ะในเมลอ่ะมันจะขึ้นบอกว่าเออไอ้นี่ไหมจะไอ้นี่ไหมไง
เอออ่าฮิวไปฮิวไป
อ๋อเฮียเฮียละเฮียละ
ฮิวกันทุกคนเลย
ดัก ดักเหี่ยวยังเหี่ยวเออ
อย่างกำลังจะฮิวเนี่ย
เออคนหนึ่ง
เหี่ยว
ไปฮิวไปฮิวไปฮิว
หมดหมด
เอ้ยกด
หมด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 
กูยังวะเนี่ย
ผมกดละกดให้ละ
ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
เหลือคนหนึ่งอ่ะ
ใครไม่ได้โหวตอีกคนหนึ่งอ่ะ
เออ
ใครไม่ได้โหวตอ่ะ
เรียบร้อย
มันน่าจะบอกชื่อเนาะจะได้รู้ไปเลย
ทำไมในรูนี้กูไม่เห็นเหี้ยเลย
เปิดท่อได้
อ๋อปิดไว้ปิดไว้
อ๋อ
อ่าโหวตเปิดท่อ
จะเปิดอ่ะเปิด
เพราะเมื่อกี้มันมีหนูเลยปิดไว้
อ่ะเปิด
ขอกินน้ำหน่อยขอกินน้ำหน่อย
ไปกินเนี่ย
กินดิ
กินน้ำ
เห็ดขึ้นเห็ดขึ้นเห็ดขึ้น
เฮ้ยไอ้ยไอ้ reject ไป reject อันนี้
อะไรวะโอมใช้สบู่เหรอ
reject ไม่ไม่ใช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 ่เชื่อกู reject ไปไม่ต้องใช้
อะไรวะ
เห็ด
เพราะว่าเห็ดเราสามารถดึงได้อยู่แล้ว
ใครจะดริงน้
มัน มัน เอ้ยถ้าเราไม่คีนอ่ะเรามันจะมีมอนไอ้นี่โผล่ออกมาไงเฮ้ยหรือว่า
โหวตน้ำให้กันหน่อยครับ
โปรดน้ำให้หน่อยครับ
แต่ก่อนมันไม่มีมันไม่มีระบบโหวตไงมันสามารถปิดระบบโหวตได้แต่ตอนนี้มัน
เอา
ำยังไม่
ไม่รู้ปิดไง
กูน่าจะยังไม่หิวน้ำเท่าไหร่กูหิวข้าวอ่ะกูกินข้าวก่อน
อันนี้ในชีวิตจริงหรือ
ขอโทษนะ
เปล่าเนี่ย
เพิ่งรอระบบ
เฮ้ยเหี้ยมีผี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 เหี้ยผี
อุ้ย อุ้ย
น่าจะมาจากท่อแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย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 
เอาไม่มีใครโหวตน้ำไม่ใช่
นี่อะไร
อะไร
อ๋อ คีปี้โชว์ดูโชว์ คือจะเอาไหมจะกีมให้เขาไหมโอ้โห
คือถ้าเราไม่ให้อะไรมันแต่แบบของมันให้เยอะมากเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
นบ
ไม่น่าเป็นไรหรอก
มันซ่อมไงเนี่ยเนี่ย
อืม
ผมกำลังซ่อมอยู่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กำลังจะ
จะกรีฟไหมผมไม่กรีฟนะ
ไม่กีบไม่กีบ
เปลือง ดูหน้ามันดิโคตรเหลี่ยมเลยดูดิ
ต้องการจะกินน้ำแบบด่วนๆ
จะได้เจอของแปลกนะเว้ย
โอ้ยเฮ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 ้ย
ไม่ไม่
เออ
มันอัปเดตใหม่มันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่
ต้องการกินน้ำแบบด่วน
มีเมลมีเมลเข้ามามีเมลเข้ามา
นะครับขอน้ำนะครับ
ๆต้องการกินน้ำแบบด่วน
กดบัวไปแล้วไอ้เหี้ยนี่
น้ำนะครับ
ๆเออ
ของกูเฮ้ย
โอเค
ของกูมันเยอะเยอะจังว่ากูต้องกินน้ำแล้ว
เหี้ยโดนผีหลอกเฉย
กูโดนผีหลอกไปฮีกูหิวน้ำขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อะไรไง เยอะเยอะ
โอ้เนไม่กินน้ำเหรอ
กินไปแล้ว
มันลดเว้ยมันลดอีกเว้ย
อะไรกินใหม่ก็ได้ เอ้ยน้ำจะหมดแล้วนะน้ำจะหมด
โหวตโหวต
น้ำจะหมดแล้ว
แล้ว
น่าจะหมดแล้ว
น้ำจะหมดแล้วน้ำจะหมดแล้ว
ไปไป ไปหาของไปหาของ
ไปหาของดี
เอ้ยกินข้าวก่อนไหมกินข้าวก่อนไหม
ไปกันไม่กี่คนพอกูว่าไม่ควรไปเยอะป่าวะ
โหวตโหวต โหวตข้าวให้หน่อย
ไม่รู้
สองคนหนึ่งไอ้สองคน
ไป before the nuke
เฮ้ยมันเริ่มมีลาแล้วไอ้สัตว์
we that
บดข้าวบดข้าวให้ไอ้หน่อยบดข้าว
เปิดแล้ว
กูบวชอันนี้ใ
ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไหมเดี๋ยวไปซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวไปซูเปอร์มาร์เก็ต
นี่
ห้ทำความสะอาดให้บวชให้ทำความสะอาด
ได้ได้
วันได้ข้าวสะอาดเลย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ ถืออาวุธมีคนมาตี
โจรโจรโจรบุก
โจรโจรบุกโจรบุก
โอเคไปไปไปเดี๋ยวต้องไปออกไปหาอาหารละ
เอากูหิวข้าวอีกแล้ว
เพราะว่าอาหารกับน้ำเริ่มหมดแล้วเดี๋ยว
ใช่เรื่องจริง
ไปกันสองคนเลยเดี๋ยวไปกันสองคน ไปกันสองคน
เดี๋ยวรอมาก่อนก็ได้ ไปสองคนนะใครไป
เฮ้ยไปด้ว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 ย
จะไป อ่ะ
เออไปไปไป
อ่ะดิมีตอนนี้มีไปสามคนนะ
เดี๋ยวกูอยู่นี่นะถ้างั้นอะ
อ่ะ
โอเค
อยู่กับดรโอมไปอยู่กับโอมไป
เดี๋ยวกูอยู่กับหมอ
โอมโอมฝากซ่อมนี่หน่อย
ไอ้เหี้ยผี
มีตัว
<laughs>
เหี้ยโดนผีหลอกไอ้สัส
ถ้าเออถ้าเออถ้าเราไม่นอนกันก็จะโดนผีหลอกเหมือนกันนะ
ไม่มี
เอ้ยเอาผีปะเนี่ยผีเนี่ยผี
อะไร
หลอนไปเนี่ย
คอนออนครับ
หึ เสียงท่อเหรอ
มันมีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ ใช่ป่ะใช่เสียงท่อเอ้ยใช่ดิสเปรย์ บดเอาสเปรย์ไล่มันเป็นแมงมุมไอ้สัตว์แมงมุมยักษ์
ไม่ทันละกดออกมาละ
เออ ไม่
เราสามารถตีได้นะเพื่อไอ้นี่เก็บทรัพยากรอุ้ย
เฮ้ย
มันโหวตเฉพาะคนข้างในได้เว้ย
โอเค
เอาแล้วกูมีกลิ่นเหม็นอะไรอ่ะ
เดินเหลืองนะนั่นเลย ไม่ตัวไม่ตัว
ที่ต้องอาบน้ำไหม
น้ำเหรอ
อืมพัดลมเข้าไมค์สุดยอดมาก
เออ ใครวะ
ใครก็
ใช่
ใครของใคร
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังนี้ข้างหลัง
อ่าฮะ
กูตัวเหม็นตายแล้วกูอะ
อ่า
เฮ้ยใครมีไฟฉายบ้างอ่ะใครเอาไฟฉายมาบ้าง
ไม่มีไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
เอามาตัวมาตัว
สุดยอดโอม
มาตัวมาตัว
อ๋อ เฮ้ยไอ้ถ้าเป็นค่ายอย่างเงี้ยมันอาหารมันจะอยู่กับเต็นท์มันเต็นท์พวกมัน
เออ
เห็ด
เอ้ยหลังหลังนี่
โอ้
พวกอาหารอะ
นี่วะ
ยเห็ดเดินได้ไอ้สัตว์เห็ดเดินได้
อุ้ยตบแรงมาก
นี่อาหารจะอยู่กับพวกเต็นท์ของพวกมันเว้ย
เอ อ
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยพวกกู
อ่าอ่าอ่า
กำจัดเห็ด
เก็บให้อยู่เก็บอยู่
เต็มละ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 
ยัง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 
กำจัดเห็ดกำจัดเห็ด
จะเก็บอีกใช่ไหม
ฮะไม่หาหาเฉยหาเฉย
สบู่หมดปะวะ เหี้ยสบู่หมดแล้ว ถ้าเจอสบู่เอามาด้วยเด้อ
ไม่มีอันนี้มันเป็นค่ายอันนี้
เออถ้าเจอ
ไปไปไปกลับกลับ
มี
ก็เอามาถ้าเจอก็เอามา
มีมีแต่น้ำกับอาหาร
เรากินอาหารก่อน
อันนี้มันเป็นค่าย อันนี้เป็นค่ายโจรมาเอาอาหารเพิ่มไม่ใช่
ล็อกอม อาหาร
เรากลับทางนี้ปะ
มีเห็ดอะไรเงี้ย
อืมกลับทางเดิม อย่ากระโดดข้ามไป เพราะว่ามันโดน damage ได้ไงตรงเนี้ย
โอเค
กดเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มาแล้วมาแล้ว
เอออยู่เราก็ตายแล้ว หิวหิวดีกว่าไหม
โอ้ตัวเหม็นตัวเหม็นตัวเหม็น
เอา
เฮ้ยทำไมมีข้าวโพดตรงเนี้ย
ข้าวโพดมันเกิดขึ้นเอง
เฮ้ยโดนล็อกโดนล็อกคอมโดนล็อก
เอ้าเชี่ย
จ่ายห้าน้ำ
คอมโดนล็อกเหรอทำไง
ก็มันต้องจ่ายห้าน้ำอะเพราะว่าไม่ได้
โอ้ตัวเหม็นตัวเหม็นไม่ก็ตัวเหม็น
เฮ้ยทำไมเลือดใครมันเหลือน้อยขนาดนั้นวะนะ
น่าจะผมแหละ
อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำกดโหวตเลย
อ่าไม่ได้ไม่มีสบู่ไม่มีสบู่อ่าไม่ได้
ไม่มีสบู่
เอาเชี่ย
ใครใช้สบู่
นี่เนี่ยใช้กำจัดอันนี้ไปเนี่ยเห็ดเนี่ย หนูไอ้เชี่ยหนู
เฮ้ยหนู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 
ไอ้เชี่ย
จะตายแล้วน่ะ จะตายแล้วน่ะ
ไอ้ฮิวก่อน
แมวโอ้งูไม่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 
เอาไว้เอาไว้ไหม
ถ้าเลี้ยงแมวมันจะไอ้นี่หนูให้นะ
เออเอาไหม
เอาแล้วแต่เอาดิมันจะเปลืองอาหารเพิ่มปะล่ะ
ก็
มันต้องให้อาหารป่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะเสียอะไรน่าจะให้อาหารอยู่แล้ว
มันก็ อืม
เออ
มันดูเสียแล้วจะเอาไงอะ
เอาแล้วแต่นะ
เอาไว้ไล่หนูก็ได้ไหม
ไปกดอ่ะใครกดก่อนนะ
กดละมาไม่เอามาละ
กดแล้ว
ตรงนี้มีแมงมุมนะ
โอมเป็นไรอะโดนไวรัสเหรอ
เอาสเปรย์ฉีดเลย
ในคอมนี่ไง
ไม่ก็ตี
คอมโดนไวรัสคอมโดนไวรัส
ไม่หิวเหรอ
แล้วข้าวโพดมาจากไหนเนี่ย
ไม่หิวเหรอ
ไม่หิวเหรอโอมไม่หิวเหรอ
หิวได้หิวมาหิวก็ได้ยาหมด
ยาบนนี่หว่าแย่ละแย่ละแย่ละ
เวละยาหมดเวละเวละเวละ
ปิดช่องปิดช่องปิดช่องถ้างั้นปิดช่อง
วนปิดช่องวนปิดช่อง
ปิดแล้ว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 
เออปิดไปปิดไป
เฮ้ย
ตัวอะไรมาอีกวะเนี่ย
เราไม่ได้นอนอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
นอนก่อนแล้วกัน
เอ้ย
นอน
มีเอเลี่ยนมาปลุก
นอนนอน
ไม่
shower
นอนนอน sleep sleeping sleeping
เฮ้ยท่อแตกท่อแตกแป๊บนึง
มันต้องการแมวคืนวะ
ไป
เอเลี่ยนอะ
มันมั่วเดี๋ยวเหี้ย ไม่เชื่อหรอก
ผีแก้วผีแก้ว
กูไม่เชื่อหรอก ไป เออนับแกะ
มันมี
เฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนตีเอเลี่ยนตี
กูนับแกะแล้ว
ก็นะไม่ให้แมวมันอะ
กูนับแกะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ให้แมวมันมาตีเลย
ตอนนี้กูนับแกะแล้วเว้ย
นับแกะอยู่นอนอยู่
กูนอนไปแล้วว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เจ้าของแมวเอาแมวเอาแมว ไม่ให้เอาโอ้โหตาย
เฮ้ยเฮ้ยฮิว
นอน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 ได้ปะ
ไม่มีที่ฮิวแล้วดิ ก็พวกเรา
นอนแล้วนอน
นอนนอนนอน
ตายว่ะ
ไปแล้วนอนไปแล้วนอนไปแล้ว
กูตาย
โอ้ย
โอ้โอ้เบียร์กันได้เบียร์กันได้
โอ้จะเราจะตายกันบอล
โอ้
เรียบร้อย
พอ
กูตาย
หนึ่ง
ตาย
คือตรงตาย
เป็น spectator แล้ว
กูตาย
แล้วก็ตายตายบนเตียงเลย
ตาย
เอาไงเราไงดีนี่เราไงดี
เอา แล้วแมวเอามาทำเหี้ยอะไรไม่เห็นช่วยกูเลย แม่งเฮ้ยไร้สาระชิบหายแมว
มาแล้วตัวต่อไป
เอ้ยมันต้องมาไล่หนูน่ะตัวไอ้แมวเนี่ย
ชิบหายตายแน่แล้วเริ่มมีคนติดโรคแล้วดิ
ใช่สบู่หมด
จะได้ ให้ได้โหวต
โอ้ก็ได้
ให้หน่อย
I don't want to die
เอากดใหม่กดใหม่กดใหม่
กดจะกดใหม่อ่ะได้
ไม่หมายถึงไอ้ให้ไอ้กดใหม่เออ
ตายไปซะแล้ว
ของไม่ดีเลย เราอะไรจะตายกันละ
เออซ่อมตรงนั้นที่น่ะแก๊สรั่วแล้วเฮ้ย
คอมพิวเตอร์กระโดดแฮก
ถ้าลาขึ้นตรงเนี้ยจริงๆนะไม่ต้องไปเอาสบู่ไปอันนี้ก็ได้
เหี้ย เอาเหรอ
อืม เพราะมันจะมีเห็ดโผล่มาแล้วก็ตีเห็ดพอเพราะว่าเดี๋ยวเอาสบู่ล้างตัวดีกว่าอย่างเงี้ย
มัน เออ
อุ้ย
มาอีก
เฮ้ย
เริ่มหลอนแล้ว
แล้ว
ผีผีผี
ใคร ใครมันทำอะไรวะน่ะ
ผีผี
โอ้ใครเป็นไอแล้ววะน่ะ
เวียกระได้เวียกระได้
We gonna die, we gonna die.
ไอได้ว่าได้
เอ้ย
หนูเฮ้ยหนูวิ่ง
หนูมันมีสองขา
หนูวิ่งหนูวิ่งไอ้หนูวิ่ง
หายแล้ว
<laughs> เอาไงอะ
หลอนแล้วไอ้
วางแถบแม่งเลย
วางแถบแม่งเลย
มีรอยร้าว
We gonna die, we gonna die, man.
reset ไง reset ไงจะเขา
รอย
reset ว่า
<laughs> ไม่
คอมพิวเตอร์ก็โดนแฮก
เกมมันดูต้องใช้เวลาเล่นเยอะมากๆเลย
อืม
เปิดห้องเลย ห้องมีอะไรกัน
โอมหิวข้าวก็หิวน้ำ
ยัง
ใช่ในเกมและในชีวิตจริงด้วยตอนนี้
มีน้ำ
บวชเปิดห้องหน่อยครับ
บอกว่า
อยากรู้ว่าท่อมีอะไร
อะไรนะ เช็คท่อเหรอ
บวชเปิดท่อให้หน่อย
ยัง
น่าจะมีแมงมุมอ่ะ
มีอะไรไหม เปิดบทเปิดห้อง
จะเปิดนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อ
เสกอะไรระเบิดวะ
เออ
เอ้ยแล้วคอมมันติดอะไรอีกนะ
มันติดไว้แล้วต้องให้ค่าเม็ดกิน
ไม่ให้น้ำอ่ะนะ
ไม่มีเม็ด
คอมติดไวรัสนี่ทำไง
ต้องให้ห้ามเม็ดกิน ต้องมีเม็ดกิน
โอ้ my god
ต้องห้ามเลือดไหม
เอาตายหากระบอด ไม่มี shower <laughs> อาบน้ำไม่ได้
ไม่มีสักอย่าง
สบู่หมดแล้วอาหารเหลือแต่อาหาร
ไม่มีสบู่
สบู่มีคนใช้ไปแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยมีคนโดนหลอกตาย คือ
อ้าวเรียบร้อย
ตายหมดตายหมด
แต่กูกำลังจะบ้าในชีวิตจริง
แมวนอนนิ่งเลยอ่ะ
น้ำก็หมด
น้ำก็หมด
ก็ออกไปหาของดิ
ออกไปหาของข้างนอกเดี๋ยวนี้นะ
ไปเอาไป
น่า
ออกไปเลย
หาของไง
ไม่น่ารอด
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อมีเอ้ย
โอ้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 
มีเห็ดมาคืออา
เออเห็ดเห็ด
แล้วก็ตัวเห็ด มีข้าวโพดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ยุ่งกู
เฮียนี่มันเฮียอะไรเนี่ย
จะตายแล้วเหลือนิดเดียวแล้วเออ
อ่า
เอา ไม่ก่อน
ใช้เวลานานใช้เวลา
13 วัน
แต่มันจะมีแบบว่าไม่ต้องโหวตก็ได้นะจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมขอนึกก่อนเพราะว่ามันเปลี่ยน UI ใหม่แล้วจำไม่ได้หมดเลยตอนนี้
โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันไหมฮะก็คือผมก็เล่นไปได้ประมาณนี้แหละครับผมความสามารถของผู้ผมมันก็แบบว่าได้ประมาณนี้นะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบอยากจะลองเล่นกับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม